สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาไปครับโอเคนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ Tachin จะพาไปนะไปเที่ยวทะเลเกาะเสม็ดนะครับมีชื่อว่าลาลูรีสอร์ทบีชนะครับโอเคนะครับลาลูรีสอร์ทเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับพรุ่งนี้นะครับต้องนั่งเรือไปนะครับ ทุกคนนั่งรถไปแล้วก็ไปที่ท่าเรือท่าเรือเกาะเสม็ดแล้วก็นั่งเรือไปประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีผมก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวอันนี้ลาลูรีสอร์ทบีชจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับลาลูรีสอร์ทบีช อ่ะชิใส่นะ ครับโอเคครับอ่ะเปิดไม่ได้อีกรูปมันทำเข้าไปโอเคครับลาลูรีสอร์ทบีชนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับลาลูรีสอร์ทบีชนะเกาะเสม็ดร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเดินเดินทางขอให้ปลอดขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับโดยเดินทางโดยสวัสดิภาพครับลาลูรีสอร์ทแบบนี้นะครับทุกคนครับลาลูรีสอร์ทแบบนี้จะให้ดูคลิปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นห้องนอนแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าผมพักชั้นไหนนะครับ ทุกคนนี้เป็นสระว่ายน้ำมีไฟสีดวงนะครับมีสีเดียวนะครับ ทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นโอเคอันนี้นะครับก็จะเป็นนี่เป็นห้องพักนี้เป็นทะเลนะครับนี่เป็นที่นั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาถ่ายดีวีโอไว้นะครับนี่สระว่ายน้ำสามารถลงมาเล่นได้ตอนกลางวันได้ครับถ้าใครไม่อยากเล่นก็ไม่ก็ฉันก็ไม่สนนี้เป็นครับนี่เป็นเจ็ตสกีครับเจ็ตสกีครับครับโอเคครับลากดเรือไปเนี่ยเล่นไม่ได้แล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันอีกเวลาหนึ่งทุ่มนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ